สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ หนุ่มออยคนล่าฝันนะครับ กับค่ายซูมิโตโม SH 210 F6 นะครับ มาดูฝีไม้ลายมือ อาจารย์ประหยัดน้อยแอลหวานนะครับผม เกาดินนะครับ แบบเป็นรอยแขวไปเลยครับ ลอกนาได้สวยมากครับ หกล้อจอดนะครับ เขามาใกล้แล้วนะครับ เอาไมคโครโกยเอานะครับ อุ้มเต็มๆนะครับ หกล้อจอดนะครับ หลังจากทอยแล้วก็เอาเข้ามาใกล้นะครับ แล้วก็เอาแมคโครโยนดินทอยเอานะครับผม กับทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผม รับเหมาถมที่นะครับผม ขุดสระขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับผม ขุดห้วยลอกคลองนะครับผม ปรับไฮ่ปรับนานะครับนี่ก็เป็นงานปรับนานะครับผม ดู57นะครับ อาจารย์ เขียวนะครับ ครับแทนอาจารย์ตำนะครับ อาจารย์ตำไปเกี่ยวเขานะครับ MU57 นะครับ ที่เด็ดเสียเอ็มครับผม ปรับนาฝีมือครับทีมงานเรา บุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ มีแตมือหนึ่งนะครับผม กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ หน้างานได้ 90%แล้วนะครับ เหลือแต่ลงทอนะครับ ก็จะเตรียมส่งงานมื้อนี้นะครับ กับปรับ พื้นที่ที่จะปลูกบ้านนะครับผม ขอขอบคุณไปทาง เจดุงนะครับ เจดุงบ้านหนองเสือกนะครับ ที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ ในการปรับให้ปรับหน้านะครับ ฝีมือ ฝีไม้ลายมืออาจารย์ประหยัดน้อยเอาหวานในการโยนดินนะครับ ทอยดินนะครับ ดูรอยฟันนะครับ สุดจัดครับทีมงานเราบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผม มีแต่มือหนึ่งครับ คัดมาฝีมือมามีแต่มืออาชีพครับผม กับจานเขียวนะครับ ดูคู่กันครับ แมคโครโกยดินรถไถ เก็บงานครับ รถไถเก็บงานปรับหน้านะครับผม เบิ่งไปพร้อมกันนะครับ FC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ในการทำงานนะครับผม ตรงนี้เราก็บ่เก็บรายละเอียดไปนะครับบ่ได้เก็บขอบไปนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาดินตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่านว่าดินจะเดือหน่อยเดือหลายเท่าไหร่นะครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บระดับไประดับไปนะครับก็ให้รถไถ ปรับไปนะครับ งานก็จะเลี้ยวง่ายนะครับ เอารถแมคโครเฮ็ดนะครับ กับรถไถกับรถดำเฮ็ดปรับไฮ่ปรับนานะครับ ได้มากกว่ารถไถเฮ็ดนะครับ จบเทื่อเดียวนะครับ เป็นหยังคือว่าเนี่ยเนาะครับ FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เพราะว่าพื้นที่สูงนะครับ ถ้ารถไถไล่นะครับ รถไถจะเอาลงบ่ได้นะครับ มันจะเป็นดินแข็งนะครับ บางที่นะครับ แล้วก็ไล่ดินมาพี้ครับ มันไล่มาไกลเกินนะครับก็เฮ็ดยากครับ ราคารถไถเฮ็ดก็จะเบิดหลายกว่าราคาแมคโครเฮ็ดนะครับ กับหนึ่งนะครับ ในเรื่องการปานคันนะครับ ก็จะบ่ได้ความใหญ่นะครับ แล้วก็ความเรียบเหลี่ยมคมแบบนี้นะครับ แล้วก็เฮาสามารถปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกบักมู บักถั่ว บักแตงกินได้นะครับ นำคันแทนานะครับ นี่ครับ เก็บรายละเอียดนะครับ หน้างานได้ 90% นะครับ อีกท่งหนึ่งครับของอ้อนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนั้นสะคันไว้นะครับ เดี๋ยวท่งนี้ก็จะลงไปเฮ็ดนะครับผม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ใช้บริการทีมงานเฮาบุญประเสริฐรุ่งเรืองมาตลอดนะครับผม ทีมงาน หจก.บุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผม ขอขอบคุณขอบคุณไปทางพี่น้องนะครับ ที่ใช้บริการทีมงานเฮามาตลอดนะครับ สวยจัด สวยจัดครับ ถ้าเบิ่งเฮ็ดตอนเฮ็ดแล้วนะครับผม เบิ่งฝีไม้ลายมืออาจารย์เขียวครับ ปรับไฮ่ปรับนาครับผม ดูนะครับ MU57 ครับ มาดูใกล้ๆ ครับ กำลังเก็บขอบครับ จับน้ำเที่ยงมาเลยครับ รอดไม่รอด รอดไม่รอด โอ้โห รอดครับ เป็นน้ำค่ำออก น้ำออกบ่อนะครับผมครับ มีขี้นิดหน่อยนะครับ ไปแล้ว ทีเด็ดเสี่ยเอ็มครับผม แรงรอครับ MU57 ฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มนะครับ ค่ายสุมิโตโมนะครับ เร็วแรงไว เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้งานทนทานนะครับ ต้องยกให้ค่ายสุมิโตโมนะครับผม ถ้าใครได้ใช้นะครับ จะหลงรักค่ายสุมิโตโมนะครับผม ลองใช้ดูนะครับ แล้วจะติดใจนะครับผม เบิ่งฝีไม้ลายมือของอาจารย์ประหยัดน้อยเอาหวานครับ ดูวิธีการทอยดินนะครับ ทอยยังไงให้รวดเร็วนะครับ ถ้าอยากให้ทอยเร็วแบบนี้ต้องเดิน เราก็ต้องดูที่หน้างานด้วยนะครับ ต้องเดินยืนรถแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเอาที่นี่แล้วก็เกาโยนไปโยนไปแล้วก็ถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆนะครับ หน้างานก็จะไปไกลเรื่อยนะครับผม เขามาชม เขามาเบิงเขามาชมผลงานฝีมือทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรือง พาณิชย์ได้นะครับ ที่จังหวัดอุบลเฮานะครับ ผมอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับตำบลคำไหลนะครับบ้านคำบอนตอน้องนุกท่านะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลคำไหลเฮานะครับ หน้าแปลงนี้นะครับ ปรับสองธงนะครับ ในราคาอยู่ที่110,000นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองเฮานะครับผม โอ้ยแนวนี้ต้องเอาฟาน3นะครับ <laughs> ฟาน7ไทยบ่อยากลงเลยครับ ดินดากแข็งขนาด MU57 ครับ ใช้ดีนะครับโคโบต้านะครับ57กับ55นะครับ ที่ทีมงานเราใช้อยู่นะครับ รุ่นขนาดกลางนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับทำงานคล่องแคล่วรวดเร็วว่าว่องไวนะครับ ผมต้อง57 55นะครับ แรงนะครับ คนขับก็ไม่เหนื่อยนะครับ สบายสบายในการทำงานนะครับผม เอ้ย <laughs> เจอดินดาครับ ดินเหนียวครับ มีหยุดครับ มีหยุด อาจารย์เขียวครับ ฝีมือครับ ดูความเนียบเอานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะครับผม ให้ดูผลงานเราเลยนะครับ ทีมงานเรา มีแต่มือหนึ่งครับ คัดมามีแต่มืออาชีพครับ ประสบการณ์ 20 กว่าปีนะครับ โชเฟอร์แต่ละคนครับ ดูค่ายซูมิโตโมนะครับ โยนดินนะครับผม คุงกีแบบวางนิ่มๆเบาๆนวลๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ สไตล์ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ ไปเรื่อยๆแต่ว่างานออกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปเรื่อยๆงานไม่ออกนะครับผม กับบรรยากาศครึ้มแดดครึ้มฝนครับเป็นคือจั่งฝนจะตกนี่ครับ ก็ว่าพายุเข้านะครับผมวันที่21 22นะครับ ขีดฟ้าหนาตึบเลยครับ จะแดดก็บ่แดด จะครึ้มก็บ่ครึ้มครับเอาครับ อันตรายอยู่ครับบรรยากาศแบบนี้อาจตกได้นะครับฝน นะครับ ดูชมความสวยงามนะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องออยดั้มซิ่งเมืองอุบลนี้ด้วยครับ หนุ่มวัวคนลาฟันขอกลับคำว่าสวัสดีครับผม